สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุกนุกนุกให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุดหันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษา อยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนสายตาเกียจคร้าน
เอายังไงดีล่ะสุขหาทางเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
มันต้องมีสักทางสินะ
บุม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 
จริงเหรอบุมบุม
งั้นก็รีบไปกันเถอะ
จริงๆด้วยเก่งมากเลยบุมบุม
บุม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 
มาเดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเจอไม่เข้าเรื่องอีกแล้วนะพวกสามสุขถ้าไม่อยากโดนดีแล้วก็กลับบ้านไปนอนกินนมซะ
บุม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 
อย่าทำฉันนะ
แน่จริงก็อย่าหนีสิ
เฮ้ยเล่นอะไรกันเหรอเล่นด้วยคนดิ
เจ้านายช่วยโลเลด้วย
เฮ้ยพวกนายคงไม่คิดจะใช้พลังทั้งๆที่มีมนุษย์อยู่ที่นี่เยอะแยะแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
นายมาทำอะไรที่นี่
ก็มาทำอะไรที่ตรงข้ามกับพวกนายยังไงล่ะ
เลิกล้มความคิดเถอะโมโห พวกเราจะขัดขวางทุกอย่าง
คำพูดนั้นมันต้องเป็นของฉันมากกว่าเจ้าพวกกระจอกโอ้ยกระจอกงั้นเหรอทนไม่ไหวแล้วนะ
ฮะสุกยาก
ยายา
เอาไปเลยของดีมีที่เดียวนะน้อง
สุดยอดไปเลยลูกพี่แบบนี้ต้องกลับมาเบิ้ล
ไม่น่าเลยจริงๆอีกสักนิดก็แล้วกันนะโอ้เอ้ย
เอาหมอกายนี่นะ
ฮัลโหลคุณหมอ
นี่โทนกับหมีเองเหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่าเสพยากับเขาด้วยอ่ะ
โอ้ยยาเยอะอะไรล่ะหมอก็ไอ้เพื่อนตัวดีดักหน้าเมาเละเทะแบบเนี้ยผมจะมีเวลาไปทำอะไรได้
ฮะโทนเสพยาจนเมาเหรอ
คืออย่างนี้นะครับหมอกาย
ไม่ดีกว่าขอบใจมากครับ
เฮ้ยดีที่ยังพอคิดได้
ไอ้ที่หมอเห็นเมาเมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะโดนไปแก้วเดียวแค่นั้นละเมาเหมือนกินมาทั้งปี
ไม่เมา เอือเอือ
นายเสร็จฉันแน่ไอ้พวกเจ๋อ
นี่นายตั้งหากแล้วไอ้เด็กขาดความรัก
เฮ้ยบ้าเอ้ย
ยา
จะเฮ้ย
หมอกายนี่นา
บุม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 
ส่งมือถือมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีทาง
อย่าให้ลูกน้องผมต้องทำให้หมอเจ็บตัวเลยดีกว่านะครับส่งมือถือมา
อย่านะ
บุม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 
น้อยกล้ามากที่ลอบเข้ามาที่นี่ คิดจะเข้ามาเก็บภาพเปิดโปงฉันอย่างนั้นเหรอมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกมั้ง
ถ้างั้นก็มาลองดูกันไหมล่ะว่าจุดจบของแกจะเป็นยังไง
<laughs> ปากดีจังเลยนะไอเด็กเมื่อวานซืน ยังคิดว่าจะรอดออกไปจากที่นี่ได้อย่างนั้นน่ะเหรอจัดการมันให้หมดแล้วเอามือถือมาให้ได้ เฮ้ยยืนทำอะไรอยู่เล่า รีบจัดการมันสิปล่อยพลังอะไรก็ได้ใส่มันเอามือถือมาให้ได้
สั่งใคร
เออเออรบกวนท่านช่วยจัดการพวกนั้นหน่อยนะครับ
เตรียมตัวเจ็บได้เลยพวกสามตุก
ทุกคนระวังนะ
เฮ้ย หมอกายระวัง
อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอ้าวทำไมไฟไหม้เนี่ย
ไฟไหม้ไฟไหม้นี่แล้ว
เฮ้ยไม่นะ
รีบหนีกันเถอะนาย
เดี๋ยวตำรวจแห่มาก็แย่นะนาย
เฮ้ยรู้แล้วนะโอ้เฮ้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยปล่อยฉันนะเธอเรื่องนี้ถึงพ่อฉันพวกแกโดนไล่ออกแน่ปล่อยสิไอ้
ตำรวจมาได้เร็วทันใจจริงๆเลย
ก็เพราะคนโทรแจ้งอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ
อ๋อหมอกายนี่เอง
รวบลูกนักการเมืองดังเปิดผับขายยา นั่นไงให้มันได้แบบนี้สิ
ไม่น่าเลยยังเด็กอยู่แท้
ๆฉันคิดไว้อยู่แล้วทำดีได้ดีทำชั่วมาก็ต้องได้คุกได้ตารางแบบนี้นั่นละ จะว่าไปนะปิดปิดเจ๊งๆกันไปได้เลยยิ่งดีรู้อยู่ว่าเหล้าสุราเนี่ยมันมีแต่ให้โทษยังจะกินกันอยู่ได้
เออช่วยเข้าตัว
ในนั้นน่ะมีทั้งอบายมุขคนต่อยตีกันหรือพวกชอบลวนลามสถานที่อโคจรแบบนั้นน่ะปิดไปแบบนี้แหละดีแล้วชุมชนจะได้สงบสุขขึ้นต้องยกความดีความชอบให้หมอกายเลยครับ
ใช่ค่ะรูปจากมือถือหมอกายเป็นหลักฐานชั้นยอดเลยล่ะ
บุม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 
นั่นน่ะสิ หล่อเก่งนิสัยดีนี่ถ้าป้ายังสาวๆ <laughs> สุขว่าเรามาเป็นกำลังใจให้หมอกายกันดีกว่าครับตอนนี้น่ะคงกำลังให้ปากคำกับตำรวจอยู่ โอ้ยป้าว่าสบมยหอสบายมากอย่าห่วง
สวัสดีค่ะป้าละไม
สวัสดีทุกๆคนค่ะ
อ้าวมีจังเป็นอะไรไปล่ะลูก
มีจังจะตาบอดนะคะ
ฮะ
หา
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคือว่าวันนี้ที่โรงเรียนน่ะมีการตรวจวัดสายตากันและพบว่าตาข้างขวาของหมีจังมองไม่ชัดอาจจะเป็นโรคสายตาขี้เกียจได้ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้มันก็จะค่อยๆมัวลงอีก
มีจังกลัว
แล้วไอ้โรคสายตาขี้เกียจเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะ ร้ายแรงหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิหมีจังไม่ต้องกลัวนะลูกนะเดี๋ยวป้าพาไปหาคุณหมอนะ
มีจังจะตาบอดไหมคะหวัดใจ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ามีจัง
แล้วตกลงว่ามีจังเป็นอะไรคะเนี่ยไอ้สายตาขี้เกียจนี่มันร้ายแรงไหม
คือแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่าการมองเห็นของคนเราไม่ได้สมบูรณ์มาตั้งแต่เกิด แต่จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงอายุแปดขวบถ้าหากมีอะไรมาทำให้ตาข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ใช้หรือมองน้อยกว่าอีกข้างในช่วงตั้งแต่แรกเกิดถึงแปดขวบก็จะทำให้ตาข้างที่ใช้น้อยกว่านั้นพัฒนาไม่เต็มที่ และถ้าไม่ได้รักษาตั้งแต่เด็กตาข้างนั้นจะมัวไปตลอดชีวิตนั่นเรียกว่าโรคสายตาขี้เกียจนั่นเองครับ
แล้วจะรักษายังไงครับคุณหมอไตร
ก็จำเป็นต้องรักษาโดยการปิดตาข้างที่ดีเอาไว้ภายใต้การควบคุมของจักษุแพทย์เพื่อบังคับให้สายตาข้างที่ขี้เกียจได้ใช้งานและฟื้นฟู อาจจะสักอาทิตย์หนึ่งหรือหนึ่งเดือนหลังจากนั้นยังคงต้องปิดตาข้างดีเป็นบางเวลานานเป็นปีๆเพื่อคงสายตาข้างขี้เกียจนั้นให้ดี หลังจากฟื้นฟูขึ้นมาแล้วและในกรณีของหมี่จังอาการสายตาขี้เกียจเกิดจากสายตาข้างขวาที่สั้นด้วย แต่เดี๋ยวคงต้องตรวจดูอีกทีนะครับว่าต้องตัดแว่นด้วยหรือเปล่า
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ไม่ต้องกลัวนะหมี่จังแข็งแรงแบบนี้อีกไม่นานก็หายแล้ว
ค่ะคุณหมอใจ
เป็นไงบ้างอะมีจัง
อีจังไม่ชอบแบบนี้เลยค่ะ
ไม่ชอบก็ต้องทนเพราะหมอไตรนะเขาอยากให้ใช้ตาแค่ข้างขวาข้างเดียว
มีจังขอหยอดตาแทนได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกลูกการหยอดตามันต้องจำเป็นจริงๆเวลาที่มีจังปิดตาไม่ได้จ้ะ
แต่มีจังอึดอัดไม่ชอบเลย
แต่แบบนี้ก็น่ารักดีนะหมีจังเหมือนโจรสลัดเลย
จอย
อุ๊ยเออขอโทษ
อืม
จอยหมายถึงทำแบบนี้หมีจังก็น่ารักดีนะ
มีจังต้องโดนเพื่อนๆล้อว่าตาบอดแน่ๆเลยไม่อยากไปโรงเรียนเลย
เฮ้ยอดทนหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวก็ดีขึ้น
งั้นรอแป๊บหนึ่งนะหมีจัง
จะไปไหนอะจอย
ตามมาเถอะน่า
สวัสดีครับป้าละไม หมีจัง
สวัสดีค่ะพี่โทน
มาแต่เช้าเลยนะโทนว่าไงล่ะ
พี่โทนเขามีของขวัญมาให้หมีจังค่ะ
ใช่แล้วจ้า <laughs> นี่ไงล่ะ
โอ้โหสวยจังเลยค่ะพี่โทน
พี่เพ้นเองกับมือเลยนะหมีจังไม่รู้ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่าเพราะพี่รีบทำนะแต่เอาไว้พี่จะทำลายใหม่ให้นะ
ขอบคุณมากนะคะพี่โทนเย้ดีใจจังเลย
ขอบใจนะโทน
มีจังปิดตาแบบนี้แล้วน่ารักไหมคะทุกคน
น่ารักมากเลยล่ะ
บุ้ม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 มีจังอยากไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะอยากเอาไปอวดเพื่อนๆ
<laughs>
ดีจังเลยนะ เรื่องร้ายๆผ่านไปหมดแล้ว
ใช่ คนในชุมชนเองก็ดูมีความสุขกันมากขึ้นด้วย
บุมบุมบุม
แต่อะไรก็คงไม่ดีเท่าที่ตอนเนี้ยขีดความสุขใน Happy Meter พุ่งสูงมากขนาดเนี้ยว่าไหมล่ะ
ใช่ แต่ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันไม่สามัคคีกัน ก็คงจะไม่ดีขนาดนี้หรอก
อืม งั้นพวกเรามาช่วยกันต่อไปนะ ตกลงไหม
บุมบุมบุม
ตกลงอยู่แล้ว
เฮ้ย ครั้งสุดท้ายเท่านั้น
ท่านพ่อ คราวหน้าพวกเราไม่พลาดแน่
พวกเราจะทำให้ได้ขอรับ
จัดการพวกมันให้ได้ คราวนี้ยังทำไม่สำเร็จอีกละก็ ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เข้าใจไหม
ครับท่านพ่อ
ครับครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ธรรมจารี สุขขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข สวัสดีครับ
ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัว สุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเอง ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัว สุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย